สำหรับดันอีเวนต์ Assassin's Creed รอบที่ 4 นี้นะครับ ภาพรวมมองว่ามันง่ายพอตัวเลยนะ โดยเฉพาะกับชั้นบอส มองว่าชั้นบอสเนี่ยง่ายกว่าลูกน้องอีกนะ เผลอๆเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ลูกน้องอาจจะยากกว่าบอสก็เป็นได้นะฮะ แต่ลูกน้องก็มีบรรณาการโหดอยู่เหมือนกันนะฮะ ไอพวกเพิ่ม Attack Percent crit rate crit dam อะไรเนี่ยหยิบมาให้หมดเลยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของรอบนี้นะ ก็คือศัตรูทุกตัวจะหลับเป็นเวลา1 turn เมื่อเริ่มการต่อสู้ ถ้าเจอนะก็หยิบมาได้เลยครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ดีมากๆเลย มันทำให้เราสามารถเล่นตัวละคร damage เดี่ยวได้ครับ ตัวอย่างชั้นรองสุดท้ายแล้วกัน คิดว่ามันจะถึกที่สุดนะฮะ เป็นแพนด้าลมด้วยนะ ตัวเจาะเป้าเดี่ยวของมือใหม่นะ ฟลาน แวม คาวเกิล อินุมืด ถ้าคุณทำ damage ได้ก็ดีนะ ก็จะได้ช่วยให้จบไวขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เป็นแวมสายมาตรฐานก็ได้ครับ แวมมาตรฐานก็คือเน้น support เนาะไม่ต้องมี crit damage เยอะ ใส่ไปเลยปุ๊บ lead แวมไฟได้เลย ส่วนวิธีการเล่นนะฮะ ก็ไล่ตอดไปทีละตัวเห็นไหมคุณ คือบรรณาการรอบนี้คือดูดิหลับหมดทุกตัวเลย ก็เลือกไล่ตีไปทีละตัวได้เลยครับ buff ไป ตีไป แวมนะครับได้ turn เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแทรก turn เลยนะฮะนี่ แล้วก็มีคาวเกิลที่เป็นตัว sup เทพคาวเกิลนะฮะ ใครใส่ extra turn ก็จะดีกว่านี้นะ อันนี้ผมเป็น rune คละนะครับ ไม่ได้ใส่ extra turn นะ ก็จะวน turn ได้ยากกว่าหน่อย เนี่ยอีกฝั่งจะได้ turn แล้วเหลืออีก 2 ตัวนะ ถ้าใส่ extra turn นะคาวเกิลน่ะอีกฝั่งไม่ได้ turn แน่นอนนะ โอ้โห ลดเกรดเหลือศูนย์ลดเกรดเหลือศูนย์จัดไปเหลือสุดท้ายแล้วครับ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ skill ก็ได้นะ เก็บไว้ใช้รอบหน้าก็ได้เช่นกัน แต่เอาจริงไม่ต้องห่วง skill ก็ได้นะ เพราะว่าผมมีบรรณาการอีกบรรณาการหนึ่งที่ได้มาเช่นกันนะ ก็คือเวลา cooldown skill สูงสุดเพิ่มขึ้น อันนี้ก็โหดเช่นกัน แต่เหมือนจะได้มาหลังๆแต่ไอที่หลับเนี่ยได้แรกๆเลยตั้งแต่รอบ normal ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือเล่นมาเรื่อยๆ จนถึง hard hell เลยฮะ อันเนี้ยไม่เชื่อไปดู stream ได้นะ อันนั้นผมไล่ทำดู ผมเล่นให้ดูอยู่แล้ว เนี่ยก็ไล่ต่อไปเลยครับ ดูตามที่ผมเล่นได้เลยนะ ก็คือแบบต่อไปเรื่อยๆอ่ะแต่ก็ถ้าเล่นแบบเนี้ยมันจะมี 2 ตัวที่ได้ออก skill เนาะเรา CC ไม่ทัน มัน CC ตัวเดียวเองอะก็คือคาวเกิลมันก็เลยแบบ อาจจะมีตัวละครได้เข้า turn บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีแวมไฟเร่งเกต มีอินุคาวเกิลแสงลดเกต แล้วก็อะไรนะฟานคอย sup ให้อยู่แล้วนะครับ ถึงอีกฝั่งเข้า turn ก็เราก็ไม่ตายหรอกเนาะมีตัวฮิวเทพด้วยอย่างฟลานอ่ะมาแป๊บเดียวถึงห้องบอสแล้วเห็นไหมลูกน้องฮิวหลับหมดเลยนะครับ ถ้าเกิด damage คุณถึงนะ จัดการแพนด้าได้เลยครับลองดูนะว่าจะจัดการได้หรือเปล่าชึบชึบจัดไปเลยครับนี่เห็นไหมมี buff แบบได้มาจากบรรณาการครับยังไม่ต้องสงสัยนะถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่รู้ แต่ไม่ได้ buff ดาบฮะฟลานยังไม่ได้โอเคแต่ก็กดไปก่อนละกันเดี๋ยวอีกฝั่งจะ แบบเข้า turn ละ ถ้าเกิดว่ามี buff ดาบคิดว่าคงตายไปเลยนะนี่ก็เกือบตายแล้ว นี่ยังไม่ตาย อินุก็เรียบร้อยผ่านได้นี่คือชั้นที่ยากเกือบจะที่สุดแล้วเพราะมันเป็นชั้นก่อนถึงห้องบอสเนาะ ใครมีทีมตามนี้นะครับเป็นทีมที่มือใหม่ควรปั้นอยู่แล้วนะผมเชียร์เลยถ้ายังไม่ได้ปั้นก็ปั้นให้หมดเลยนะ4ตัวนี้เทพมากทุกคอนเทนต์ไปในส่วนของห้องบอสครับห้องบอสเนี่ยยังไม่ต้องอธิบาย skill บอสเลยครับอันนี้ผมบอกทีมให้เลยนะจัดไปเลยครับตัวฟรีทั้ง3ตัวแล้วตัวสุดท้ายเป็นฟลานโอ้โหอันนี้มี ผู้ชมในคอมเมนต์แนะนำมาคือโอ้โห คือผ่านได้คุณถ้ามันผ่านได้เนี่ยก็ ปั้นแค่ฟานตัวเดียวนะ อันนี้ฟานของผมจะค่อนข้างดีนิดนึงเนาะ stat อาจจะไม่ได้แน่นมากแต่ก็ทุกค่าก็คือ นี่ครับ เป็นค่าที่ฟลานใช้ได้หมดเลยอันนี้ผมนั่งไล่ทำอยู่ค่อนข้างทำยากอยู่แต่ก็ไม่เกินความสามารถส่วนตัวมองว่าถ้าใช้ rune ฟรีก็คงผ่านเพราะมันเป็นแค่ตัว support เนาะ แค่แบบเลือดเยอะๆหน่อยก็พอแล้วแล้วก็มี attack หน่อยก็ดีนะเพราะว่าจะได้ heal ได้รู้สึกว่าชั้น Hell อ่ะผมว่ามันก็ require การ heal ระดับหนึ่งทำ HP ประมาณ 15,000 Attack ประมาณ700ครับแล้วก็ Def ประมาณ400เนาะและ speed เท่านี้คือใช้ได้เลย lead ก็เป็นlead เพิ่มแม่นก็ได้หรือว่าจะเริ่มความเร็วการโจมตีก็ได้แต่เอาแม่นละกันเพราะว่าตัวฟรีเนี่ย มันมีแม่นยำให้น้อยเนาะ เราเปลี่ยน rune ตัวฟรีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ใส่ แม่นยำให้ทีมได้เลย เล่นให้ดูเลยครับ skill บอสอะไรไม่ต้องรู้ครับ เล่นทีมฟรีจัดเข้าไปได้เลยผ่านชัวร์นะคะซันดรามาถึง skill ตัวนี้ไปก่อนเลยครับ skill 2นะครับก็คือเป็น skill สลัดน้ำเนาะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้กด ulti ได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ฟลาน buff ดาบ ตัวนี้ skill ulti ได้เลยครับตึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับบอสก็จะได้เข้า turn นะ เอาจริงๆไอตัวธาตุแสงอ่ะไอตัวธาตุแสงบาเยกมั้ง skill 2เหมือนมันจะลดเกรดได้บางทีเมื่อกี้เลือก skill 2ก่อนก็น่าจะโอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีตัว heal อยู่เนี่ย skill เนี้ยลดเกรดได้เนาะก็ลดเกรดไปเลยเปิก เมื่อกี้อ่ะในช่วงแรกอาจจะกด skill นี้น่าจะดีกว่านะลดเกรดบอสบอสจะได้ไม่ได้เข้า turn นะอันนี้ก็เป็นวิธีคิด แต่ก็แล้วแต่ครับเล่นได้เหมือนกัน เนาะหลักๆแล้วก็อัดบอสได้เลยนะเพราะว่า มันก็นะลูกน้องก็ไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว จากที่ดูตรงนี้นะถ้าให้ผม เลือกเนี่ย skill 1สามารถลดเกรดได้ ก็ผมอาจจะเลือกลดเกรดด้าน2อันที่2ก่อนอันนี้ก่อนนะเพราะว่าเนี่ยเราจะได้เอาตัวนี้ทำ damage ครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกน้องด้านซ้ายได้ turn เนี่ยตัวนี้จะไม่มี buff ดาบนะครับจะโดนหายเพราะงั้นคิดด้วยนะครับ ก่อนกด skill ว่าจะควรจะลดเกรดตัวไหนดีหรือจะไม่ลดเกรดดีฟรานก็มีความสามารถในการลดเกรดเช่นกันนะครับก็สามารถลดเกรดด้านซ้ายได้เพราะว่าไอตัว ACO ธาตุมืดยังไม่ได้ turn เลยนะครับลดเกรดไปแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วนะก็ตีบอสได้เลย อ่ะบา ACO ได้ skill แล้วครับกดไปเลยนะทับทับACO นี่แรงนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายอัดไปเลยบอสปับปับปับ แล้วก็บายเยกครับจัดการบอสไปปึ้งปึ้งตรงนี้เสาตีไปเลยไม่เป็นไรครับเราไม่มี buff อยู่บนหัวนะครับแล้วเราก็จัด buff ได้เลยเป็นไงไอตัวด้านซ้ายก็คือกด skill ไปโง่มากนะเราก็ เข้า turn ต่อทันทีโคตรถือจังหวะดีมากฮะก็จะจังหวะดีแบบนี้ได้ก็ต้องขยันดูด้วยนะดูเกรดอีกฝั่งเราสามารถลดเกรดได้ไงว่าต้องดูด้วยว่าเราจะลดเกรดจังหวะไหนดีจังหวะไหนควรลดจังหวะไหนไม่ควรลดนะครับอธิบายไปสักพักก็ เรียบร้อยครับจัดการได้แล้ว <laughs> โอเคคือ easy มากอ่ะคือไม่ต้องปั้นตัวไหนสักตัวเลยสำหรับด่านบอสเพราะงั้นรอบนี้ผมมองว่าลูกน้องจะยากกว่าเนาะเพราะว่าลูกน้องเนี่ยเราต้องปั้นตัวละครมาเล่นนะครับ สิอย่างตัวที่ผมแนะนำไปตอนต้นคลิปดีมาก ในส่วนของตัวฟรีพวกนี้ ผมว่าถ้าตั้งใจเล่นมันก็คิดว่าพอผ่านได้นะครับแต่ว่าเหนื่อยหน่อยผมส่วนตัวผมไม่ได้ใช้เพราะ skill มัน คุมเกรดคุม turn อะไรไม่ค่อยดี มันก็จะต้องเหนื่อยอ่ะ <laughs> นะลองเล่นดูครับถ้าเกิดผ่านได้ก็ยังไงถ้าเกิดใช้ตัวฟรีผ่านได้ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้คนอื่นๆได้ลองทำตามกันมาดูกันในส่วนของ skill บอสกันบ้างดีกว่าครับ <laughs> อันนี้จะแบบว่าขั้น advance แล้วนะจะมาแชร์ทีมที่ดีอ่ะทีมที่เหมาะสมกับบอสนี้ว่าความสามารถของบอสแบบนี้ใช้ skill แบบไหนถึงจะดีที่สุดนะคือเด็ดๆเลยนะมันจะเพิ่ม def ให้กับตัวเองครับนี่ skill ติดตัวมันจะเพิ่มพลังป้องกันเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าถูกโจมตีแล้วความเสียหายได้รับน้อยเนี่ยน้อยกว่า 5% มันจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นไป ก็คือมันจะถึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสะสมซ้อน10 ครั้งจะโจมตีศัตรูทุกตัว แล้วก็จะแรงขึ้นอะไรอย่างนี้แต่หลักๆคือมันถึกมากทีมที่ผมมองว่าเหมาะสมกับ mechanic นี้ที่สุดคือตัวทะลุ def ครับตัวทะลุ def มีเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ลมหอมไฟ หอมน้ำวาลมอันนี้วาลมผมว่าก็เล่นได้นะถ้าจัดทีมแต่ผมเพิ่งนึกได้ตอนนี้เนี่ยยังไม่เคยลองเลยแต่ในทีมที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะจะเป็นทีมที่ Luxury นะครับคือจบได้ภายในเซตเดียวเลยนะครับตามผมมาเลยนะถ้าเกิดคนอยาก want นะครับอยากได้อะไรที่มันแบบแป๊บเดียวผ่านหอมไฟแฟงไฟ blacksmith ไฟมังกรลมโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียปากีสถานเปิดมาจะเป็นมังกรลมครับ skill 1ไปได้เลยนะ ลูกน้องไม่ต้องไปแตะนะครับเพราะว่ามี buff หลับอยู่นะครับ blacksmith จัดการเลยนะครับ ulti พัง แล้วก็หอมครับมี buff ดาบอยู่แล้วนะครับดู damage 69,000นะ แล้วก็แฟรงเกนสไตน์ไฟครับดู damage 34,000 2ที่ นะก็ easy เนาะก็วนอีกซ้ำอีกสักรอบนะครับวนซ้ำไปเลย blacksmith ไม่ต้องกดแล้วก็ได้แต่กดเพื่อความเท่พัง หอมไฟจัดการ ulti พัง แล้วก็แฟงไฟ execute ไปเลย เรียบร้อยนะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะครับที่เป็นตัวทะลุ def อาจจะเปลี่ยนแฟงเป็นหอมธาตุอื่นก็ได้แต่ธาตุน้ำไม่ได้เพราะมันแพ้ธาตุอาจจะใช้ธาตุแสงก็ได้แทนตำแหน่งกันได้เลยหากใช้หอมเนี่ยสามารถเปลี่ยนมังกรเป็นกวินลมได้นะครับนี่นะฮะกวินลมเพราะว่ามันลดระยะเวลา cooldown อยู่ buff พัง หอมจัดการปราบแต่หอมแสงเนี่ยมีโอกาสไม่คริ โอเคแต่รอบนี้คริโอเคอยู่นะฮะในไลฟ์นี่ไม่คริอย่างงง โอเคแต่ก็จะเบากว่าแฟงนะผมบิ้วแฟงมาอย่างโหด นะแต่ว่าอ่ะหอมแสงก็แทนกันได้พัง แล้วก็ตีไปปึบ หอมแสงพังตายอยู่ดี นะครับไม่ได้เล่นนะสำหรับบอสยังไม่หนำใจ อันนี้ผมขอลองกันสดๆเลย3สล็อตนี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับวาลมอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวอะไรดีล่ะเอาหอมไฟไปทำ damage เสริมก็ได้นะปึ๊บมังกร skill 1ไปเลย ตัวนี้นะครับทำใส่คาตาลีน่าเลย หอมใส่บอสผับ วาลมจัดการเลยครับอันนี้ลุ้นดวงหน่อยนะ ถ้าเกิดดวงดีก็คือบอสน่าจะตายเลยนะแต่เนี่ยยังไม่ตาย โอเคมังกรลมครับ reset skill โอเคดวงดีนะไม่ติดแต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็ชนะอยู่ดีวาลมจัดการ คาตาลีน่าถ้าเอาบอสก็คงตายเลยครับเพราะงั้นผมขอเอาลูกน้องละกันนะจะได้ให้วาลมออกงานไป เรียบร้อยใครปั้นไว้นะแนะนำเลยรอบนี้เหมาะมากๆถ้าเกิดใช้ตัว damage ปกติอะมันจบไม่เร็วเท่าตัวทะลุ def เพราะว่ามันจะเพิ่ม def ขึ้นเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละนะครับบอสมันง่ายเกินกว่าที่จะต้องมาทำทีมพวกนี้อยู่แล้วนะครับเล่นทีมไหนก็ผ่านได้แค่จะนานกว่ากันนิดหน่อยไม่ส่งผลอะไรหรอกโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วติดตามต่อได้ใน kitting GZ Channel